โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีนะครับ มีอัปเดตการ์ดนะครับ เป็นการ์ด บีอารอนรังนะครับ skill ก็คือสร้าง landmark นะครับ ทันทีครับให้ย้าย รับการ์ด recharge นะครับ ป้องกันการทาสีนะ หรือป้องกันการโจมตีครับทำลายนะครับ ยกเว้นข้ามผ่านทางนะครับ และทาสีสอง turn นะครับ อ่า การ์ดนี้น่าจะเหมาะกับแผนที่เจ็ดตัวป่วนนะ ผมว่านะ อืม ผมก็ชอบด้วยแผนที่นั้นนะ อืม น่าตามหาอยู่นะครับ วิธีการตามหานี่ครับ สะสมลูกธนูนะครับ ไม้ที่หักนะครับ A นะครับหนึ่งใบ เอ สอง หนึ่งใบ แล้วก็ เอ สาม หนึ่งใบ เอ สี่ หนึ่งใบ แลกเป็นนี่ครับ ธนู master นะครับ S นะครับ แล้วก็สะสมนะครับ ธนูไม้นะครับ A บวกหนึ่งนะครับ ธนูไม้ A บวกสอง ธนูไม้ A บวกสาม แล้วก็ธนู master S นะครับ จะได้เป็น บีรอนยังนะครับ อ่ะ เห็นในเพจบอกว่าธนู A บวกหนึ่งนี่หายากนะครับ อ่ะ โอเค มีอีเวนต์การเล่นด้วยนะครับ นี่ครับ ชนะแบบ tourism ชนะแบบลายชนะแบบ triple นะครับ ได้แพ็กการ์ดนะ อย่างละหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เล่นสามครั้งด้วยนะครับ โอเค วิธีการสุ่มก็นี่ครับ เป็นสุ่มนะครับ แพ็กนะครับ ห้าใบนะครับ สองร้อยเพชรนะครับ อ่าลูกอมดาวก็ประมาณ สี่พัน ลูกอมดาวนะ ต่อหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มีขายด้วยนะครับ ขายนี้คือ นี่ครับ ยี่สิบเก้า บาทนะ แพ็คคูณสองนะครับ แปดสิบเก้า บาทก็คูณสามนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทก็คูณสี่นะครับ แล้วก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า นี่บวกเพชรนะครับ แล้วก็แพ็คคูณสี่นะครับ A ถึง A บวก แล้วก็ A ถึง S นี่คูณหนึ่งนะครับ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นี่แถม สามร้อย เพชรนะครับ A ถึง S คูณห้านะครับ แล้ว A ถึง A บวกคูณหกนะครับ จะมีตัวก่อนส่งฮิตนะครับ ขายด้วยนะครับ อ่า มีเว้นรวมด้วยนะครับ แล้วก็มี A บวก A บวกนะครับ เป็นการ์ดตัวละครสุดฮิตนะครับ ถ้า A ธรรมดานี้ รวมหาพวก A บวกนะครับ เป็นธนูนะครับ อ่ะโอเค อ่ะ เดี๋ยวลองไปสุ่มดูครับ อ่ะ แพ็คแรกนะครับ สองร้อยเพชร อ่ะ ธนู A บวกสอง A บวกสามมาแล้วนะครับ อ่ะ แพ็คต่อไปครับ อ่า ลุ้น A บวกหนึ่งนะครับ อ่ะ โอ้โห ไอ วี มาเยอะจัง อืม เอ หนึ่งธรรมดานี่ผมว่าหายากนะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับ อืม น่าจะครบแล้วนะครับ อ่า แรกเป็นธนูมาสเตอร์เลยนะครับ อืม ตอนนี้ขาด ขาด A บวกหนึ่งนะครับ ที่เข้าหากันนะครับ อ๋อ ต้องได้ธนูมาสเตอร์สามใบด้วยนะ อืม โอเค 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 ผมตอนแรกผมว่าหนึ่งใบ แต่ผมว่า A บวกหนึ่งหาหายากสุดนะครับ ไอ วี มา A สอง ไอ วี โอเค อ่ะ ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ อ่ะ เดี๋ยวลองไปรวมกันดูนะครับ อ่ะ อัพ อัปเดตก่อน เอานี่ละกัน V เยอะจัง อ่ะ เต็มนะครับ เดี๋ยวอัพไปเรื่อยๆนะ ไม่เต็ม เอาฮาวาอัพไปเลย โอเค ไม่เต็มนะครับ โอเค ไอ วี โคตรเยอะเลย เดี๋ยวบวก ไอ วี ให้เยอะเลย บวกไอ้สักสักหลายคู่ แล้วกัน โอเคครับ Accident ไม่เต็มนะครับ อ่ะ ไม่เต็มอีก อ่ะ ยัดไปเลย ไม่เต็ม โอเค เอา เอาอีกสักคู่แล้วกัน โอเค ไม่เต็มนะครับ อืม ขาดอีกใบหนึ่ง หนึ่งจุดห้านะครับ ไม่คูณสองนะ อ่ะ โอเคครับ มารวมกันนะครับ ใบแรกนะครับ ธนูบวกสอง ใบที่สองนะครับ โอเค บวกหนึ่งมาแล้ว โอเค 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 อ่า ยังขาดนี่ครับ S นะ ขาด เอ หนึ่ง เนี่ย อืม ผมว่าปิดเว้นได้นะ แต่ รอรอรอเดี๋ยวผมหาเพชรต่อนะครับ ตอนนี้เพชรเพชรผมหมดนะ ผมว่าเว้นนี้ผมน่าจะปิดเว้นได้นะครับ อ่ะ โอเคครับ เพื่อนๆขาดอะไรบ้างครับ ตัวอะไรหายากนะครับ ลองมาเม้นกันได้นะครับ สวัสดีผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ